สวัสดีจ้าพี่น้อง พาเข้าป่าอีกแล้ว พา เอาพาพะนะ โอ้ย เว้าขึ้นก็เว้าผิดเนาะ ไปช้าๆ กันพี่น้อง เก็บกองไว้ หมู่เดียวเด้พี่น้องเอ้ย ส่ำปลาดุกคอกนี่ล่ะ ปานว่าปลาดุกคอกว่ะ เห็นบ่พี่น้อง หวัดดีสุผู้สุคนเด้อจ้า เบิ่ง อันน้อยๆ ก็มี เบิ่งกลุ่มนี้สิได้จักดอกพี่น้อง จั่งค่อยตัด ย้านหัวขาด อันนี้แม่นบ่ โอ้ย เบิ่ง อุ้ย นั่น ยายเก็บกองไว้เกินพี่น้อง บ่ใส่ถุงมือดอก บ่ถนัด สวัสดีสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าดโธ่ เบิ่ง ถ่ายรูปบ่เลย ป๊าดพี่น้อง แต่เบิ่งจุ่มนี่สิได้จักดอกพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่ง ป๊าดพี่น้องเอ้ย ปาดซอยยายแหน่ ป๊าดเห็ดปีนี้แหม โอ้ย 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 พี่น้องเบิ่ง ป๊าดหม่องนี้แหม เบิ่งพุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง ป๊าดโธ่ ป๊าดโธ่ ให้ปาดซะเถาะ ปาดหลายปาดพี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าดโธ่ โอ้ย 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 นี่ ปานเบา ปาดลูกคอกก็โลด เบิ่งพี่น้องหม่องเดียวเด้นี่ กกไม้กกเดียว นับเด้อพี่น้องจักดอก สองดอกแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 อุ้ย หัวขาด 11 22 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 เลย <laughs> 23 24 พุ้นเด้อ 25 26 27 27 แล้วบ่ 28 29 30 31 แล้วเนาะ 32 33 34 34 35 36 ดอกพี่น้อง 36 นี่ 36 อันนี้ ย่างต่อพี่น้อง เข้ามาบ่หันก็ตำตึกเลย ไปไป 36 เนาะ หวยออก 36 บ่เหรอ <laughs> พ้ออีกแล้วพี่น้อง นี่ พ้ออีกแล้วจ้า เอาได้บ่ อยู่หม่องเก่านี่ล่ะพี่น้อง 36 37 นี่ล่ะ เอาเสียกบูกูอยู่พี่น้องเบิ่ง ได้บ่อันนี้ เป็นสังขจาย เบิ่งดอกนี่พี่น้อง ดูสิคะ พุ้นน่ะ ป๊าด ตัวเบิ่ง พุ้นน่ะ เห็นบ่เหลืองๆ พี่น้อง เชื้อรา ป๊าด พี่น้องเบิ่ง ยังบ่ทันได้ไปไสอยู่พี่น้อง เด้อพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ งัดเอา งัดเอา เห็นบ่ เหลืองๆ ฮะ ยังเหลืองอยู่พี่น้อง พี่น้องเข้ามาเมื่อกี้ มามาพี่น้องไปจกเอาเห็ดนำกันเห็ดออกหลายปีนี้ ปล่อยแล้วพี่น้อง โอ้ แปด โอ้เบิ่งหม้องนี้พี่น้อง ไงเอาไงเอา ยังไปตัดทีเดียว ปานว่าหมูป่าลูกคอกเขาโลดพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ สวดปุกกูกอยู่ พุ่นน่ะ อันนี้ก็แม่น พุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่ง ป๊าดโธ่ ป๊าดดอกน้อยๆอุ้ยเพิ่นเปียแล้ว อันนี้ก็แม่น ดอกน้อยๆเบิ่ง เบิ่งอันนี้ นี่ล่ะบักดำใหญ่พี่น้อง นี่หมู่เดียวแท้นี่พี่น้องเบิ่ง แต่ละหมู่นี่คือปลาลูกคอกเนาะ คือฝนสิตกล่ะพี่น้อง กะสร้างเอาเสียมานำอยู่ ฝนก็ตกตกดินนั่นนะพี่น้อง เพิ่นอมน้ำ เห็นบ่ เพิ่นอมน้ำ ปาด หัวปุกกูกอยู่ เหยียบแม่นเหยียบ อุ้ย นี่อันนึง นั่น <laughs> พี่น้อง จำได้บ่ กระเป๋าแดงๆ มานี่อีกแล้ว พ้ออีกแล้ว สามดอก ยายเหยียบเห็ดพี่น้องเอ้ย สามดอกจั่งใด๋ สี่ดอก กระเป๋าแดง 2-3 ปีย้อนหลัง อันที่ว่า 200 ดอกหม่องนี้ล่ะพี่น้อง อันนี้ได้สามดอกแล้ว ดอกที่สี่เหยียบหัวแบน <laughs> เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง เห็นบ่ เหยียบแบนแต๊ๆ ขอโทษเด้อ บ่เห็นเนาะ ปาด พ้ออีกแล้วพี่น้อง อุ้ย เบิ่ง ปาด งามพี่น้องเบิ่ง นี่ล่ะบักดำใหญ่พี่น้อง โอ้ย ปาด บ่ได้เก็บเห็ดโดนก็ลืมเทคนิคเนาะพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่ง หัวพุ้น หลาย หลายอยู่พี่น้อง อุ้ย อันนี้ นี่อีกพี่น้อง อยู่หม่องเดียวกัน โอ้ย เหยียบแม่นยายเหยียบพี่น้อง นี่อีก แม่นนะ นี่ ปาด ปื๊ด เบี้ยเห็ดแม่พี่น้อง ขาวจานปานอยู่ เพิ่นสิออกเป็นหมู่สิล่ะพี่น้อง บักดำใหญ่ นี่ จกเอา จกเอาเบิ่ง หม่องเดียวเด้นี่ กำลังว่าสิย่างออกไป เป็นหยังยายคือเสียงอัน <laughs> พุ้นน่ะ เบิ่ง เอาบ่ได้ เอาไว้นี่ล่ะ ดอกเอาได้จั่งค่อยเอาพี่น้อง เป็นหยังคือเสียงค่อย ยายมาผู้เดียว เห็นบ่ ฝนตกดินแล้ว ช่วงนี้ฝนตกดีดี ฝนตกดิน แต่ตกดินยายบ่ย้านดอกพี่น้อง เสื้อก็เอามานำอยู่เห็นบ่ บ่แม่นว่ายายเอาไปแล้วก็ เห็นบ่ เพิ่นเละๆแล้วแหมพี่น้องเห็นบ่ มันบ่แซ่บเอาไว้นี่ล่ะ ฮะ อมน้ำ เห็นบ่ ว่ายายตัดออกหลายมันบ่แม่นเด้พี่น้อง กินได้ก็จั่งค่อยเอาไปนะ เห็นบ่ เพิ่นอมน้ำก็มี ฝนตกซุมื้อซุมื้อ เห็นบ่ ย่างต่อพี่น้อง สาวจานผ่าน เจออีกแล้วพี่น้อง เพิ่นออกคู่กันดีดีพี่น้องเบิ่ง ลืมเปิดกล้องพี่น้อง โอ้ยเบิ่ง โอ้ยเบิ่งแฝดอันนี้พี่น้องเบิ่ง เสี้ยนดินเนาะ บ้านเฮาเอิ้นเสี้ยนดิน เห็นบ่ นี่ เอาไปแล้วก็กินบ่ได้พี่น้อง ยายก็กลับเอามาเท มื้อเช้าก็เอามาเท ทำความสะอาด ขาวจั๊วะเลยพี่น้อง งามเนาะ ส่ำนี่ล่ะ ยายมักแบบรุ่นนี้ โอ้ย ย่างไปเบิ่งแต่ละหม่องนี่บ่เคยผิดหวังพี่น้องเบิ่ง ไม่เคยผิดหวัง นี่ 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 ออก เสียงนก โอ้ย ตัดกะ ตัดตกพี่น้อง <laughs> ว่า เห็นบ่ เห็นบ่ กล้องเป็นหยัง นั่น นั่น เห็นบ่ นั่น เห็นบ่ แมง ป๊าด พี่น้องเบิ่ง นี่ ดอกน้อยๆ อันใดอีก นี่อีก ป๊าด ที่โธ่ เป็นแบบนี้บ่ เห็นบ่บัดนี้ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง กองอุกหยวกอยู่ หั่น ป๊าดโธ่ โอ้ย ขอนไม้ก็ขึ้นมานำ เดี๋ยว ตัดเอาซะเลย เหลืองๆ ป๊าดโธ่ อันนี้เอาบ่ได้แล้ว เสี้ยนดิน เชื้อรา พุ้นน่ะ เห็นบ่ เสี้ยนดิน เสี้ยนดิน เอาไปได้ก็หอบมาคือเก่าพี่น้อง อันน่ะ หักโกะ เป็นหยังดอกจ้าเบิ่ง เอ้ย ป๊าด พี่น้อง ปื๊ด ติโต พุ้นน่ะ โอ้ย โอ้ย ปื๊ด นี่ ถ้าดอกไรบ่แมงบ่หยัง ยายก็สิตัดจั่งซี้ล่ะพี่น้องเบิ่ง งามเนาะ โอ้ย ตื่นเต้นพี่น้อง เห็ดสารพัดออก นี่เห็นบ่ ดอกส่ำนี่โพโลขึ้น พวกดอกน้อยๆก็มี เห็นบ่ จะออกเป็นหมู่คือปลาลูกคอกน้อยแหมพี่น้อง อุ้ย เป็นเบาๆ เบิ่ง นี่ พอจะมาปูดออกมา <laughs> ดอกเพิ่นได้บ่ ได้แต่ดอก นี่อันนึง <coughs> พุ้นน่ะ ม่วนบ่พี่น้อง ยายก็เสียงอ่อยๆ ลงแล้วล่ะ <laughs> พายเห็ด เบิ่ง เลี้ยงเออเฮออยู่ เอาไปก็เอาถิ่มคือเก่าพี่น้อง ปาดโธ่ อร่างช่าง ฝนตกซุมื้อเนาะ เบิ่ง เชื้อรา เอาให้พี่น้องเบิ่งกัน เพิ่นก็ว่าอย่าตัดออกหลายยาย มันเป็นบาวๆ นำแหม มันอมน้ำจั่งซี้พี่น้อง เอาไปอันกินก็เฮ็ดแต่แหละแต่แหละจั่งซี้แหม <laughs> อันนี้ก็ โอ้ย พระสังกระจาย เสียดายก็เสียจั่งใด มันกินบ่ได้ ปาด เบิ่งพี่น้อง อุ้ย อันนี้เอาบ่ได้ ว่าแม่นถ่านแบตเตอรี่เบิดแล้วบ่ สิเบิดนะ เพราะว่าอันเพิ่นเป็นแวบๆ วับๆ นี่เนาะ อยู่กอหญ้า พี่น้องเบิ่ง งามงาม เห็นบ่เพิ่นขึ้นใหม่ๆเด้นี่ ขึ้นนำต้น งามเนาะ ยายเคยมาเอาซุปีพี่น้อง หม้องใดยายมาออก มาเอายายก็มาส่องเบิ่ง บ่ผิดหวังพี่น้อง ขี้ดินขี้ดอน ป๊าดอันนี้แหม อันบ่ได้ตัดเห็ดผึ้งอันโดนเนาะพี่น้อง ก็เลยเป็น เก่งๆจักหน่อยปวดแขนเลยเด้พี่น้อง ป๊าดสองดอก บ่แม่นสองดอกติเหยียบมันเหยียบพี่น้อง โอ้ยคอหัก ป๊าดพุ่นน่ะ ถ้าแม่นบ่เบิ่งดีๆเนาะเพิ่นก็คือสีใบไม้เนาะพี่น้องเบิ่ง ม่วนเด้พี่น้อง ปีนี้เก็บเห็ดม่วนอยู่ เห็ดงามงามพี่น้องเบิ่ง คุลูนกิลีนอยู่ ยายก็สิขอ ลาส่ำนี้เนาะจ้ะ ไปตั้งหลักใหม่พี่น้อง ไปกินข้าวจั่งค่อยมาใหม่ หวัดดีจ้าบ๊ายบายเบิ่งงามเนาะ ขาวจูนพูน หวัดดีค่ะบ๊ายบาย ให้เบิ่งปลากันดูปลาเบิ่งปลาจักหน่อยกัน บ่ได้เบิ่งโดดสงสัยไฟสิเบิดแบตเตอรี่ ไฟแบบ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 อยู่